ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนเพื่อนๆวันนี้ยายน้อยมี เมนูจะมานำเสนอค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ วันนี้เราจะมายำปลากรอบ แล้วก็ยำผักกาดดอง ทอดปลาหมึกกินกับข้าวต้มขาวกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีผัดผักบุ้งอีกหนึ่งอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ปลาหมึกปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกกล้วยตัวเล็กนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะมาทอดกันนะคะ อุ้ย ผักกาดดอง ผักกาดดอง ค่ะเพื่อนๆสำหรับมะม่วงเราก็สับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เป็นเครื่องยำค่ะมีพริกซอยนะคะ แล้วก็หอม หอมแดงค่ะ แล้วก็ ปลากรอบค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งเครื่องยำ ผักกาดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แบ่งพริกค่ะ นี่ค่ะ สักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ไม่เยอะนะคะ ก็หอมหัวแดง แบ่งไปหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ แค่นี้ก็พอนะคะเพื่อน ก็ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพื่อนไม่ใส่เยอะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับผักกระป๋องดองนะคะเพื่อนๆ ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมายำมะม่วงกันนะคะเพื่อนๆจ๋ามะม่วงปลากรอบนะคะ เราก็จะใส่เครื่องยำไปก่อนนะคะเพื่อน อันนี้พริกจะใส่หมดเลยค่ะ พริก หอมแดง อันนี้ก็ จะใส่หมดเลยค่ะ น้ำตาล เอาสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพื่อน ก็ ตามด้วยน้ำปลา เอานิดนึงค่ะเพื่อนๆ แค่ปรุงนะคะ เราก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนจ๋า คลุกทุกอย่างให้เข้ากันสักก่อนค่ะ ซื้อถั่วลิสงไม่ได้นะคะเพื่อนเราก็ไม่ไม่ใช้ค่ะ ก็จะเอาแค่นี้ค่ะ พระเอกของเรา นี่ค่ะ ปลา อุ้ย ปลากระโดดนะคะเพื่อน ก็จะมาชิมดูรสชาติเนาะ สักนิด ขอน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะนี่ค่ะยำมะม่วงปลากรอบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ พร้อมกับ ยำผักกาดกระป๋องค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดปลาหมึกกันนะคะเพื่อนๆ มาทอดปลาหมึกกันค่ะเพื่อนๆ โฟกัสไม่ถึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะทอดปลาหมึกค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เกือบไหม้นะคะเพื่อนๆ ไฟแรงไปหน่อยเนาะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะเรามาปรุงเครื่องผัดผักบุ้งกันนะคะเพื่อนๆนี่ใส่พริกลงไปนะคะ ไปหมดเลย ก็ รสดีรสดี นิดนึง ผงปรุงรสนิดนึงค่ะเพื่อน แล้วก็ น้ำตาลเนาะเดี๋ยวเอาช้อนแป๊บนึงนะคะ บ้านนี้กินหวานนะคะเพื่อน นะคะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเรามาผัดกันเลยนะคะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยนะคะบางทีมีเสียงแทรกเนาะช่างเขาทำงานอยู่ค่ะเพื่อนๆ ผัดกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดูค่ะน่าอร่อยนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ทานเลยนะคะ นี่ค่ะผัดผักบุ้งของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่จ้า ค่ะอาหารแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะยำมะม่วงปลากรอบ แล้วก็ ผัดผักบุ้งไฟแดง มะม่วงประกอบผักบุ้งไฟแดงนะคะแล้วก็ ยำผักกาดดองค่ะเพื่อนๆ ทอดปลาหมึกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักข้าวต้มกันนะคะ ค่ะ ข้าวต้มร้อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้า ค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะยายน้อยก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ พร้อมความอร่อยแซ่บๆ ห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆค่ะ มีมือดีมาจกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลาหมึกค่ะปลาหมึกค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกันข้าวหอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ